Bike of the Year สองพันยี่สิบสี่ มอไซค์แห่งปีโดยทีมงาน MotoRival จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาจัดอันดับให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ผ่านพ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้วยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสมปรารถนากันมากๆครับ กิจการรุ่งเรืองเนาะแน่นอนครับ ตามธรรมเนียมของ MotoRival เราทุกปีจะมีการจัดอันดับนะครับ ให้รางวัล Bike of the Year ซึ่งตอนนี้เข้าปี สองพันยี่สิบห้า แล้วดังนั้นเราจะจัดอันดับให้กับ Bike of the Year ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งผ่านมานี้ฮะ โดยนับทั้งปี และจะต้องเป็นรถที่ทางทีมงานเราเนี่ยได้เคยขับขี่ทดสอบมันกันแล้วครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยผมต้องขอจัดอันดับออกเป็นในส่วนของรถเล็กครับ ก็คือไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี แล้วก็รถ Big Bike ครับที่มีขนาดพิกัดมากกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปนะครับ และรางวัลสุดท้ายครับก็คือรถที่ผมขี่แล้วนะครับ รู้สึกสนุกชื่นชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมดที่ได้ขี่มาเลยครับ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รางวัลแรกก่อนครับ ก็คือรถพิกัดไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี ครับสำหรับเราเนี่ยก็คือเจ้ารถขนขิง V สามจุดศูนย์ ครับ zontes 368g ครับ ได้รับรางวัลนี้ไปครองฮะเนื่องจากว่ามันเปิดตัวในช่วงงาน Motor Expo ปลายปีเลยนะครับ แล้วก็ช่วยดันยอดจองให้แบรนด์ zontes เนี่ยเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ลงอีเวนต์ใหญ่อย่างงาน Motor Expo ครับ ลงครั้งแรกก็สามารถคว้าอันดับหนึ่งของยอดจองได้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ กับ Big Scooter สาย Adventure รถขนขิงขนาดแท้ เพราะว่าเขาทำราคากับออปชันออกมาเนี่ยได้ดีน่าสนใจมาก ๆ ครับ แถมขี่ดีอีกด้วยนะ ผมก็ทำรีวิวไปหมดแล้ว ก็ไม่น่าแปลกใจครับ กับการที่เขาคว้ารางวัลรถที่ไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี นะครับของทางเรา และรางวัลที่ สอง ถัดมาครับ ก็คือรางวัลในกลุ่มของ Big Bike นะ ผมก็คงต้องยกให้ Honda e-clutch ครับ ซึ่งจะมีทั้งในส่วนของ ซี บี อาร์ แล้วก็ ซี บี ที่เป็นตัว Naked ไฟกลมนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถ Big Bike จริงๆ ก็ถือว่ามีการเปิดตัวอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ แต่สำหรับผมอะผมให้เจ้าเทคโนโลยี e-clutch นี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื่องจากเขามาวางในตัวเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ mid size ของทาง Honda ซึ่งถือเป็น segment ที่ขายดีแล้วก็มีความน่าสนใจมากของทางค่ายปีกนกอยู่แล้วครับ นอกจากนั้นเลยเนี่ยในเวอร์ชัน Manual Clutch กับเวอร์ชันของเทคโนโลยี e-clutch เนี่ยครับ ค่าส่วนต่างของตัวค่าตัวของเขาเนี่ยมันไม่เยอะมากนักนะ กับออปชันที่คุณได้เพิ่มมาทั้งในเรื่องของระบบ Quick Shifter Two Way เลยนะครับ และรวมไปถึงในส่วนของการที่คุณไม่จำเป็นต้องมาขี่กำคลัตช์อีกต่อไป แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้คลัตช์เนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้ด้วยนะครับทำให้ รถ Honda e-clutch ทั้ง สอง โมเดลนี้ครับ ขี่ง่ายแล้วก็เป็นมิตรกับมือใหม่นะครับ หรือมือเก๋า คนที่อยากจะมีบิ๊กไบค์สักคันเนี่ย ก็ถือว่าตอบโจทย์ดีมากๆครับ เป็นรถที่แรง ขี่ง่าย ขี่สนุก แล้วก็ออปชันกับเทคโนโลยีต่างๆ ก็ถือว่าให้มาครบพอสมควรครับ ดังนั้นนะในส่วนของรางวัลรถบิ๊กไบค์ครับ เราจึงยกให้ Honda e-clutch ครับ และขอปิดท้ายกันที่รางวัลที่ สาม ก็คือ รถที่ผมขี่ทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วชื่นชอบมากที่สุดนะครับ ขี่สนุกที่สุดเลย ก็ขอยกให้เจ้า สาม อาร์ ซี บี อาร์ พัน Triple R หรือชื่อก็คือ Double R R S P ครับผมเปิดตัวในไทย จี พี สองพันยี่สิบสี่ และหลังจากนั้นประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ย เราก็ได้รับเชิญไปทดสอบนะครับในสนามช้างแบบกิจกรรมแบบ Endurance Test ช่วงกลางคืนด้วยถือเป็นการได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดีมากๆ สนุกยอดเยี่ยมจริงๆครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะ คือรถมันขี่ดีจริงๆ หลายคนอาจจะมองว่าการปรับดีไซน์รูปลักษณ์อะไรพวกนี้ครับ มันดูแล้วเหมือนเป็น minor change มากกว่า แต่จริงๆครับ ทาง Honda บอกว่ามันคือการปรับปรุงขนาดใหญ่ All New ครับ เป็น model change ใหม่เลยนะ และจากที่ผมได้ลองขี่ก็สัมผัสว่ามันขี่control ในโค้งอะไรพวกนี้ครับ ขี่ได้ง่ายขึ้นจริงๆ smooth ขึ้น shifter นะครับ ระบบการเข้าเกียร์ของมันเนี่ยทำได้ดีขึ้นกว่าตัว สาม อาร์ ตัวเก่ามากๆครับ ตัวเก่าเนี่ยมันจะมีอาการแบบเกียร์แข็งๆด้วยนะ แล้วทำให้แบบผมมีการเตะเกียร์พลาดอยู่พอสมควร แต่ตัวใหม่เนี่ยคือมันทำได้ดีมากๆครับ แล้วก็เรียกว่าใกล้เคียงกับการเข้าเกียร์พวกรถยุโรปเลยนะ อันนี้ผมประทับใจจริงๆครับผม ก็เอาเป็นว่าสำหรับรางวัล Bike of the Year ทั้ง สาม รางวัลนี้นะครับ ก็มีเท่านี้เพื่อนๆ คุณผู้ชม คุณคิดว่ารถคันไหนครับ ถูกใจคุณบ้างในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก็คอมเมนต์บอกพวกเราให้รับรู้กันได้เลยครับ และยังไงเรามาลุยปี สองพันยี่สิบห้า ไปด้วยกันครับ ผมเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มอเตอร์ไซค์ใหม่จะเข้าประเทศไทยน่าจะเยอะพอสมควรเลยครับ ยังไงก็มารอติดตามกันและผมก็ต้องขอฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลและทีมงานขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ